กุญแจรถนะครับ ปุ่ม start ตรงนี้ นะครับ พอ start แล้วจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ โอเค ready คือรถพร้อมขับนะครับ หน้าจอคอนโซล นี่คือแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ วิ่งได้ระยะทางแค่ไหนดูตรงนี้ 83 กิโลเมตร แบต 27% เกียร์ P นะครับ ตอนนี้เกียร์ P ครับ เลขไมล์วิ่งไปแล้ว 20,000 กว่านะครับ โหมดการขับขี่ดูตรงนี้นะครับ ตัว N โหมดการขับขี่นะครับ ส่วนตรงนี้คือแบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เล็กๆตรงนี้ เลข 3 เนี่ยก็คือโหมด Cruise นะครับ โหมดการขับขี่นะครับ ตอนนี้โหมด N คือ normal นะครับ วิธีเปลี่ยนโหมดให้มาซ้ายมือนะครับ ตรงนี้โหมดนะครับ ดันขึ้น เป็นโหมด Sport ดันลงเป็นโหมด normal และดันลงอีกเป็นโหมด Eco Eco ประหยัดพลังงาน normal คือโหมดปกติ ทุกครั้งที่ start รถจะเป็น normal โหมด Sport ก็คือจะมีความเร่งมากกว่าปกติ แนะนำให้ใช้โหมด normal หรือ eco นะครับ วิธีเปลี่ยนเกียร์นะครับเหยียบเบรกนะครับ หมุนตรงนี้ เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ P ก็กด นะครับ ขอแนะนำอุปกรณ์ภายในรถแท็กซี่นะครับ ตัวนี้คือที่รูดบัตรใบขับขี่สาธารณะนะครับ เวลาขึ้นรถรูดตรงนี้ มันก็จะดังติ๊ดติ๊ดตรงนี้นะครับ มิเตอร์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ถูกต้องตามกฎขนส่งทุกอย่างนะ ด้านบนนะครับเป็นกล้องถ่ายภาพเหตุการณ์นะครับส่องภายในรถกับภายนอกรถนะครับ เวลามีเหตุการณ์สามารถติดต่อศูนย์ของเรานะครับ เพื่อขอภาพเหตุการณ์ได้ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นป้ายไฟป้ายว่างนะครับผม วิธีใช้มิเตอร์นะครับ ตรงนี้คือมิเตอร์เรา เวลาเปิดนะให้กดปุ่มว่างครับ ขึ้นไฟเขียว อันนี้คือพร้อมใช้งาน เวลารับลูกค้าให้กดปุ่ม start ครับ มิเตอร์เรา VIP start 150 นะครับ ถูกต้องตามกฎขนส่งทุกอย่างนะครับ พอวิ่งไปสักพักมิเตอร์มันก็ขึ้นเอง พอขึ้นเสร็จแล้วเราส่งผู้โดยสารเสร็จกดหยุด นะครับ มิเตอร์หยุดทำงานละ ก็กดอีกครั้ง มันก็จะขึ้นหน้าสลิป เป็น e-receipt นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อกลับมาโหมดเดิมปกตินะครับ เวลาปิดก็กดปุ่มว่างค้างไว้ Auto Brake Hold ตัวนี้นะ Auto Brake Hold Auto Brake Hold นะครับ ทุกๆครั้งเวลาเราจะเปิดเราต้อง คาดเข็มขัดนะครับ กดปุ่มนี้ขึ้นไฟเหลืองนะคาดเข็มขัด กดปุ่มขึ้นไฟเหลือง ข้อดีของมันก็คือเวลาเราติดไฟแดงนะครับ แล้วเราไม่ต้องการเหยียบเบรกตลอดเวลา เพราะว่ากลัวรถไหลเนี่ยให้กด Auto Brake Hold ไว้ เวลาเราเหยียบเบรกครั้งเดียว รถก็จะหยุดตลอดไป ต้องการออกตัวก็กดคันเร่งแล้วก็ขับได้นะครับ Auto Brake Hold ถ้าปิดก็คือ ปิดแค่นี้ โอเคด้านหลังรถนะ ก็จะมีแถมนะครับ ชุดสายชาร์จฉุกเฉินไว้ให้ สายชาร์จฉุกเฉินเนี่ย มันจะเป็นไฟ AC นะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านได้ปกตินะ แนะนำ1เดือนต่อครั้งนะครับ เอามาชาร์จรถนะครับ เพื่อเป็นการรักษาสภาพแบตนะครับ วิธีชาร์จ ก็ มาด้านหน้านะครับ ตรงนี้ เป็นที่เก็บหัวชาร์จ เป็นที่เก็บ ตัวชาร์จเรานะ AC DC นะครับ ตัวนี้ก็เป็น AC นะ ก็ถอดตรงนี้แล้วก็เสียบชาร์จกับไฟบ้านนะครับ ถ้าชาร์จตัวนี้ จะใช้เวลาชาร์จนานครับ ประมาณ 9 ชั่วโมง ชาร์จข้ามวันไปเลยครับ แต่ว่าถ้าชาร์จเป็นสายชาร์จ DC เนาะ ก็ชาร์จไฟฟ้าแรงสูง ชาร์จตามปั๊ม ก็จะใช้เวลาประมาณ 40-50 นาทีนะครับ ก็เต็มละ โอเค วิธีเปิดโป๊ไฟด้านบนนี้นะครับ เวลากลางคืนอยากจะเปิดโป๊ไฟนะ ให้มาตรงนี้ครับ ด้านข้างข้างขวาคนขับนะครับ กดปั๊บ อันนี้เปิดละแต่คงมองไม่เห็นหรอกกลางวันนะครับ